มาครับวันนี้ จะมาให้ดูเครื่องเสียงยี่ห้อยากูซ่ากันนะครับ นี่ครับ 6 นิ้วยากูซ่า 4 ดอก 8 นิ้วปากแต่ มีปากแต่บนด้วยครับ 2 ตัว เราไม่ใช้ปีครับ เราใช้เป็น ตัวคอร์สเอาครับ นี่มีวัดโวลต์นะครับ 12 นิ้วแม่เหล็ก 3 ชั้นนะครับ ของยากูซ่าเหมือนกัน แบรนด์ยากูซ่าทั้งคันครับคันนี้ นี่นะครับปากแต่ยากูซ่า6 นิ้วยากูซ่านะครับ power คันนี้ 4 ตัวนะครับ อาจจะไม่เห็นครับ power อยู่ใต้เบาะ พร้อม เปิดเบาะฝั่งนู้นดิ แป๊บนึงครับเพื่อนกวนตีนครับเมื่อกี้ ข้างครับข้าง กดครับกด กดก็เห็นแล้วคุณ นี่นะครับ power 6,000 วัตต์นะครับตัวนี้ ข้างหลังอาจจะดูไม่ค่อยสวย เราไม่เน้นครับเราเน้นภายนอก power ใต้เบาะ4 ตัวครับ แผงประตูก็ไม่มีอะไรมาก ก็เป็น ผ้า อะไรครับ ต่อไปมาฟังเสียงกัน
บ่แม่นใจบ่มัก ก็ย้อนฮักอายนี่ติเลยสั่งบ่ได้ ก็ฮู้ว่าบ่ได้เรื่องที่ยัง
อันนี้ใช้เป็นบลูทูธเอานะครับ
จักสิเฮ็ดจังใด จังสิลืมอ้ายได้สักที
เดี๋ยวเปิดไฟโชว์ให้ครับ
เทื่อหนึ่ง หัวใจว่า
ภายในก็ไม่มีอะไรครับ มีแค่ปีตัวเดียวครับ เอาไว้เล่นแค่ภายในอย่างเดียว นี่ครับ ไฟมีนิดหน่อยข้างในรถ
อ้ายมา
นี่ครับ
มาตัว มาเฮ็ดกันคักปานนี้สั่งได้สั่งแล้วแต่สั่งบ่ได้อีหลี บ่แม่นใจบ่มักพี่ ย้อนฮักอ้ายนี่ติเลยสั่งบ่ได้ โอ้ยใจนี่น้อง สั่งได้สั่งแล้ว บ่ได้เฮ็ดแน่ อ้ายมา
นี่ครับโปรโมทร้านให้เขาหน่อยครับ
มาเฮ็ดกันคักปานนี้สั่งได้สั่งแล้วแต่สั่งบ่ได้อีหลี บ่แม่นใจบ่มักพี่ แต่ย้อนฮักอ้ายนี่ติเลยสั่งบ่ แต่ย้อนฮักอ้ายนี่ติ เลยสั่ง บ่ได้
นี่ครับมีแค่นี้ เครื่องเสียงยากูซ่า ของดีครับ ยี่ห้อยากูซ่า ไม่ต้องห่วงครับ 6 นิ้วนี่แม่เหล็กตัวอย่างใหญ่ครับ โอเคครับ ไปก่อนครับ